ขอแสดงความนับถือท่านเอิร์ลเช่นกันจงให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าไปรวบรวมข้อมูลจากภายนอกเสีย ข้ามาที่นี่เพื่อได้ใช้เวลากับท่านราชินี น่าสมเพชจริงๆ ไม่ได้นี่นะข้าต้องคอยดูแลฝ่าบาทยามนอนหลับนี่ มันเป็นหน้าที่ของข้า ในฐานะเอิร์ลน่ะนะ ลั่วจีซีเจ้าอิจฉาหรือไงเปล่าซะหน่อย ถ้างั้นเอาข้อมูลที่รวบรวมมาให้ข้าสิ ฮะถ้าอยากได้ก็แสดงความจริงใจออกมาสิอะ นี่เจ้าหยาบคายเกินไปแล้วนะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องการหรอกหรือจีซี เห็นโชว์กล้ามเนื้อสองก้อนตรงนั้นให้คนอื่นดูอยู่นั่นแหละ ข้าละเกียจเจ้าจริงๆเลยนะโดนจับได้ซะแล้วสิ นี่น่ะหรืออัศวินที่ทิ้งเจ้าหญิงไปหามังกรนะ บ้าจริง นิ้วของนี้นี่มันแข็งแรงสุดๆเลยนั่นเนี่ย หน้าตาอย่างกับโรคจิต <laughs> ทั้งที่ฉากโศกนาฏกรรมเช่นนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำเลยด้วยซ้ำ เพลิงวิลา มังกรคำราม อ้ายเจ็บจัง นี่เจ้า ใหญ่นี่มันมังกรแอปเบลชัดๆเอานี่ไปกินซะ องค์หญิงท่านเก่งสุดๆไปเลยท่านยังต้องการคนช่วยเหลือ ของพวกเราอีกไหม ไม่น่ามั้ง อุ๊ยอุ่นจังเลยสบายสุดๆอะไรกัน งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง แรงอีกแรงอีก เฮ้ยแต่กลิ่นหอมของสาวๆมันทำให้เราห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยจริงๆไอ้อัศวินนั่นมันแอบดูผู้หญิงสู้กันเพื่อสนองตัณหาของตัวเอง นี่ เจ้าเห็นเรือนร่างของน้องสาวของข้า แล้วนะไอ้คนไร้ยางอาย เฮ้ยเจ้าสองคนก็เหมือนกันนั่นแหละว่าแต่ข้าน่ารำคาญชะมัดถ้าข้าไม่เจ็บขาแล้วก็ข้าก็คงทิ้งไอ้สองตัวนี้ไปนานแล้วล่ะ แต่มันก็ใหญ่จริงๆเลยนะ น่าหวีดจริงๆการที่ผู้เล่นไม่สามารถเข้าไปขัดขวางพวกตัวละครได้เนี่ย นั่นก็เป็นสคริปต์ให้เราได้จูบกับปีศาจพันปีสินะ เป็นยังไงล่ะข้าเป็นฝ่ายอัดเจ้าเป็นฝ่ายเดียวเจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมล่ะแต่แทนที่จะให้เราได้แต่งงานกับเจ้าหญิงตามเนื้อเรื่อง ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วข้าพอแล้ว ขืนเจ้ายังไม่หยุดแล้วก็ข้าจะ มองยังไงมังกรตัวนี้ก็ดูสวยกว่าอยู่ดี เอ๋ เป็นอะไรไปน่ะ ข้าทนไม่ไหวแล้วล่ะไม่ไหวแล้วการเสพติดเช่นนี้ มันเป็นการเสพติดแบบไหนกันนะ สงสัยอยากจะอาบน้ำนะนี่เจ้าไร้ยางอายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย รีบลุกขึ้นเร็วเดี๋ยวฉันจะพาไปหาลาวาร้อนๆแช่กันดีกว่าเดี๋ยวสิ ทนอีกสักหน่อยเถอะนะฉันไม่ใช่เพื่อนซีของเธอหรือไง ฮือคิดว่าตอนนี้ พวกเจ้าจะรอดกันหรือ มาคุย กับเจ้าหญิงสักหน่อยไหม อย่างแรกคือแซงว่าเป็นคู่รักเพื่อหลอกเจ้าหญิง จนตอนนี้พวกนายก็ยังแสดงละครด้วยหัวเชี่ยๆต่อหน้าเจ้าหญิงอยู่อีกเหรอเนี่ยแถมยังมาสู้กับเจ้าหญิงอย่าดูเดือดอีกต่างหาก องค์หญิงไปเอาของใหญ่ขนาดนั้นมาจากไหนเนี่ยสมองของเธอมีแต่เรื่องแบบนี้หรือไงฮะอยากตายนะหรือไง ตายให้หมดตัวจะแตกแล้วโว้ยมันใหญ่เกินไป เจ้าหญิงจะยัดของใหญ่ขนาดนั้นเข้าไปได้ยังไง ดาบสายฟ้า มนต์เสน่ห์แห่งสายฟ้า โดนไหมนะ ถึงแม้ว่าจะโจมตีได้ไม่ค่อยดีแต่สามารถป้องกันเอาไว้ได้ จะว่างั้นก็ไม่มีอะไรเสียหายเลย ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกชาติหมา ถ้าเทียบกับเหล่าจื่อแล้วพวกแกมันก็แค่น้องๆอ่ะดิ เชื่อเลยวะเนี่ย ไอ้โง่เอ้ยเจ้าทุบพื้นแตกหมดแล้วพื้นคุณภาพหัวสุดๆขอด่านายหน่อยได้ไหม <laughs> ขำจะท้องแข็งแล้วเนี่ย <laughs> แทงข้างหลังกันนี่วะ ไอ้ไก่เผ็ดเอ้ยไอ้กาแกไม่กล้ามาเจอกันแบบตัวต่อตัวกับฉันด้วยซ้ำไอ้ตดเหม็นเอ้ย อะไร เธอคือ จะข้าไม่ได้ตั้งใจช่วยเจ้าหรอกนะเจ้ามาตกบนหลังข้าเฉยๆนะ ขุมทรัพย์ของข้า เฮือ ฟาบาฮัดพวกเขาหนีไปแล้วอ้อ ไอ้พวกโง่ตามไปสิ ด้วยความเร็วเท่านี้ยายนั่นคงตามไม่ทันแล้วสินะ ดีนะที่เธอบินได้นะหา ข้าบินไม่ได้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ อ่ะแล้วทำไม แล้วเธอทำอะไรอยู่ล่ะทีนี้ ไม่รู้จิ ว้า เฮ้ยบินต่อสิอย่าหยุด เจ้าไม่น่ามาทักข้าเลยนะ อ๋อตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย พวกเขาดูแก่กว่าแม่นะ โอ้ยโอ้ยโคตรจะไม่สบายตัว เสื้อผ้า เอ้ย เดี๋ยวผมจะไปหาให้คุณเอง ฮิฮิฮิ หวัดดีไม่เห็นป้ายด้านนอกหรอว่า ให้มาทำธุระวันอาทิตย์นะ แต่ตัว ที่เจ้าพามานี่ก็สดใช้ได้นะ ข้าลองทั้งนมหมาป่านมหมีนมสิงโต เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ลองนมมังกรนะ เครดิตผู้แปลน้องแม็กแปลมังงะ ใครที่ดูตอนที่1ถึงตอนที่4มาแล้วเสียงภาคตอนที่1ถึงตอนที่4อาจจะกากๆหน่อยเพราะตอนนั้นผมฝึกทำนะครับก็ขออภัยด้วย หรือเสียงมันกากอยู่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค ก็ใครที่ชอบเรื่องนี้แล้วรอติดตามเรื่องนี้ก็รอกันได้เลยนะครับเพราะเรื่องนี้มันสนุกมากผมก็ชอบเหมือนกันเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาปิดคลิปกันดีกว่าไม่ใช่ตัดตรงไม่ใช่หรอก โอเคงั้นเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนโอเคบ๊ายบาย